จุงกะ จุงกะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ มาสิต้มน่องไก่ครับ น่องไก่ น่องไก่ กับผักกาดดองครับ นี่สิต้มจืด เมนูมื้อนี้ครับ สิตำสามเกลอนะครับ เนี่ย มีรากผักชีกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ สามเกลอ สามเกลอ เครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้แหละครับ นี่อุปกรณ์ก็มีไก่ครับ มีผักกาดดอง โอเค เดี๋ยวรอชมนะครับ รอฟังครับ สิเฮ็ดให้ฟังเด้อ รอก่อน ยังไม่ได้ก่อไฟเลยครับ นี่เตาก็ยังไม่ทันได้มีฟืน รอก่อนเด้อ รอก่อนเด้อ เชฟกระทะดำกำลังสิไปหาเครื่องปรุงอีกก่อน โอ้ พี่น้องมาแล้ว พี่น้องมาแล้ว โอเค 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 รอก่อน รอก่อน บัดนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วครับ เอาไก่ลงนะครับ เอาไก่ลง บัดนี้เอาไก่ลงก่อน รอให้ไก่เดือดเต็มที่ก่อนนะครับ ค่อยใส่เครื่องปรุง ในช่วงน้ำเดือดๆ อันมีฟองขึ้น เฮาก็ตักออกไปเรื่อยๆ เลยครับ ตักเอาฟองอันนี้ออกครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ตักฟองอัน เอิ้นหยังบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าฟองครับ ฟองคราบไขมันมันนี่แหละครับ เอาออก ให้มันสะอาดแหน่จักหน่อย ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาสามเกลอลงไปนะครับ นี่ครับ กระเทียมรากผักชีลงไปแล้ว บัดนี้ เพิ่มความอร่อยแน่นอน ถ้าเบิ่ง ถ้าฟัง เอ้า อันดับต่อไปเดือดได้เต็มที่ เครื่องปรุงก็หอมแล้วนะครับ บัดนี้ครับ สามเกลอหอมแล้ว บัดนี้เฮาก็ตามไปด้วยพระเอกลงไปแล้ว คือน่องไก่ ต่อไปก็นางเอกตามด้วยผักกาดครับ นางเอกครับ นางเอก นี่ดำเลยครับ ดำเลย คลุเลย คลุเลย จักหน่อย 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 รายการต่อไปคือพระเอกของเรานะครับ ตามไปด้วยซุมนี่แหละครับ เครื่องปรุงต่อไปนะครับ เหยาะด้วยซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อย ตามไปด้วยซอสภูเขาปัก เอ้ย ภูเขาใหญ่ เอ้ย ไม่ใช่ ภูเขาทอง เออ ถูกแล้ว เออ พอ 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 สิ่งที่ขาดไม่ได้ของคนไทยก็คืออันโต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะ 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 พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ พอยัง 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 โอ้ย มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว หมดแล้ว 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 พอ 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 ขั้นตอนสุดท้ายของเมนูนี้นะครับ คือเสริมด้วยความหล่อนะครับ และความหอมครับ นี่ครับ บางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมชอบนะครับ มันจะได้หอมๆ ครับ ซอสคือหอมกับน้ำซุปครับ เป็นยังไงครับ หน้าตาออกมาหล่อเหมือนคนทำไหมครับ สุดยอดเลย อาหารก็ใช้ได้ คนทำก็หล่อ อาหารก็หล่อ โอ้โห ต้มจืดน่องไก่ ผักกาดดอง แซ่บแซ่บแซ่บ โอเค